มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิบ จังหวัดนะคะได้ หนึ่งหมื่น ค่ะ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรมอได้ให้กระทรวงแรงงาน เร่งตรวจสอบยืนยันตัวตนผู้ได้รับความช่วยเหลือและขอให้โอนเงิน ให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดใน สิบ จังหวัดก่อนเวลากำหนดนะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งให้ผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพิ่มเติมในพื้นที่ สิบ จังหวัดต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินสมทบงวดแรกภายใน สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ส่วนพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินสมทบงวดแรกภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ ล่าสุดนะคะ แฟนเพจ Facebook ประกันสังคมได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวระบุว่าข่าวดีเช็คได้แล้ว สิบ จังหวัด รับ สอง เดือนรวดนะคะ อัปเดตล่าสุดจากประกันสังคมกลุ่ม สิบ จังหวัดแรกประกอบไปด้วย กรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลาค่ะ ถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน และจ่ายเงินภายในวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม หกสี่ ท่านจะได้รับเงินเยียวยา สอง เดือนนะคะ และโอนเงินวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ สรุปแล้วนะคะ สอง กลุ่มได้ หนึ่งหมื่น มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กลุ่ม สิบ จังหวัดได้แก่กรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลา ที่ลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงิน ภายในวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม หกสี่ นะคะ สอง กลุ่ม สาม จังหวัดได้แก่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยา ที่ลงทะเบียนตั้งแต่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ โดยทางประกันสังคมนะคะ จะทำการโอนเงินรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาท ภายใน ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ ถ้าหากไม่ได้สิทธิ์นะคะ รอยื่นทบทวนสิทธิ์ มีเวลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ หากได้รับสิทธิ์เยียวยาประกันสังคมแล้ว ให้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรอรับเงินโอนค่ะ วิธีเช็คสิทธิประกันสังคมนะคะ ล่าสุดสามารถทำได้ก็คือ ตรวจสอบสิทธิ์ตามสถานะผู้ประกันตนของท่านนะคะ สอง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็รหัสยืนยันที่เห็นบนหน้าจอ สาม กดตกลงค่ะ และ สี่ ระบบจะแสดงผลให้ท่านรับสิทธิ์ของท่าน หากได้รับสิทธิ์จะขึ้นตัวอักษรสีเขียวให้ท่านรีบผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน หากไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ จะขึ้นสีแดง ให้ท่านรีบดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมโดยด่วน อย่างไรก็ตามนะคะ สิบ จังหวัดที่รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่น บาท ที่ลงทะเบียน หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม หกสี่ จะได้เงิน สอง งวดรวดนะคะ หนึ่งหมื่น บาท ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ